สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาถ่ายรถข้างถนนนะครับ ผมสุดยอดจริงๆนะครับ คลิปนี้นะครับนะครับรถสัญจรไปมานะครับบีบแตรต้อนรับเราด้วยนะครับ แฟนคลับนะครับ โอ้โหไม่ใช่นะครับเขา จะเลี้ยวไม่ติดไฟเลี้ยวนะครับเขาเลยบีบใส่กันนะครับโอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูตัวรถกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว FORD Ranger นะครับ ตัว สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะครับ นะครับผมตัวนี้มี diff lock ให้ด้วยนะครับโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็น Ford Wildtrak สี่ประตูนะครับ ตัวสูงนะครับ เกียร์ออโต้ใครกำลังตามหารถใช้งานนะครับ ไมล์วิ่งน้อยเจ้าของมือเดียวนะครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันตัวรถกันนะครับ นี่ครับผม รถเดิมเครื่องเดิมบล็อกเดิมนะครับ รถไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยจมน้ำนะครับนะครับ เจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นะครับ ตัวนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แสงสีขาวนะครับ ไฟ daylight มีมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหลอดไส้ ตีไม่ใช่คุณผู้ชม ตัวนี้เป็นไฟ จะได้เป็นไฟแสงสีขาวแล้วนะครับ ผมคันนี้นะครับ นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับ ด้านหลังก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพความเดิมกันนะครับ แก้มเดิมนะครับ นี่ครับ ผมแผงประตูเดิมๆนะครับ รถไม่เคยชนนะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวมาดู ภายในตัวรถกันคุณผู้ชมนะครับ แผงประตูสวยนะครับ เส้นสายเดิมครับ นะครับ ตัวตัวนี้ได้เป็นตัว central lock นะครับ นะครับ ตามคอนโซลสวยมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับนะครับ จะได้ diff lock นะคุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้มีระบบ วี เอส ซี ระบบกันลื่นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว diff lock นะครับ จะเป็นการ ล็อกล้อหลังนะครับผม แต่ว่าจะไม่ใช่ โฟร์ wheel นะครับ นะครับผม นะครับ ใครได้เข้าใจการทำงานของตัว diff lock เนี่ยโอ้โหสุดยอดคุณผู้ชมนะครับ นะครับ ตามคอนโซลหน้าสวยครับคุณผู้ชม นะครับคอนโซลหน้าสวยนะครับ keyless นะครับ มีมาให้ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวลองทักท้วงผมมาอีกทีนึงนะครับน่าอยู่ในซองเอกสารนะครับผม นะครับ มีโลโก้ Wildtrak ตรงนี้นะครับผม นะครับ ภายในนะครับคู่มือการใช้งานรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะครับ ผมบอกเลยว่าเกียร์เนี่ยในการ change เกียร์นะครับ ดู smooth มากคุณผู้ชมนะครับ ไม่เหมือน Ford รุ่นเก่านะนะครับ Ford รุ่นเก่าเนี่ยเวลาขี่ไปนะครับมันขี่ไปแบบ ตือตือคุณผู้ชมพอเข้าใจนะครับ คนที่เคยขับ Ford นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ที่พัฒนาแล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหน้าจอมี navi ให้ด้วยนะครับผม คันนี้นะครับสุดจริง ๆ ครับ เดี๋ยวมาดู ด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ เบาะนะครับ เบาะปรับเป็นแบบ manual แต่ว่าฝั่งคนขับจะได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ การเดินเส้นสาย stitching สีส้มนะครับ เบาะสภาพสวยเลยคุณผู้ชมนะครับผม ดูแถบนี้ครับ แถบนี้สวยงามครับกระจกไฟฟ้าครับเส้นสายเดิมครับคุณผู้ชม นี่ครับ เบาะสวยครับในเบาะหนังทั้งคันนะครับเบาะไม่เคยแก้งานใดๆนะครับ เบาะในเบาะเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นถุงอะไรอ่ะ คุณผู้ชมได้ไปเลยนะ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับน่าเป็นตัวครอบรถก็ไม่แน่ใจ นะครับเอาเป็นว่าใครรู้นะครับบอกผมด้วยผมไม่อยากแกะอันนี้เป็นชุด ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมนะครับสายพ่วง เฮ้ยเจ๋งนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวอันนี้ให้คุณผู้ชมไปเลยนะครับ นะครับสองอย่างนี้นะครับด้านหลังมีที่ชาร์จให้ด้วยนะครับ มีโอ้โหมีตัวที่เสียบนะครับต้อนรับให้ด้วยนะครับ นะครับ เห็นไหมคุณผู้ชมเพดานด้านบนสวยได้เป็นสีดำนะครับที่เท่เลยคุณผู้ชมนะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูด้านท้ายกันนะครับ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ชัสซีสวยชัสซีไม่ผุนะครับ นะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับลูกหมากไม่มีเสียงดังโคโค่เก๊กๆนะคุณผู้ชมนะครับ แถบนี้สวยครับ นะครับมีเซ็นเซอร์ parking นี่ สี่จุดนะครับท้าย เวลาลงเห็นไหม เห็นไหม มันเบาครับมันมีที่ถ่วงน้ำหนักตรงนี้นะครับผมเวลายกขึ้นยกลงเนี่ยนะครับ ก็สบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับเอ้ยไม่ใช่รอยเม็ดอาร์คหรอก เห็นสีเขียวๆคุณคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นะครับ จะเป็นรอย mark จากโรงงานนะครับอันนี้เขาเรียกว่ารอยเม็ดอาร์คคุณผู้ชมเนี่ยรอยโรงงานบีบเข้าไปประกบเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับอันนี้เขาเรียกว่ารอยเม็ดอาร์คนะครับ นะครับผม น็อตนะครับเดิมๆไม่เคยขยับนะครับท้ายเดิมนะครับ รถไม่เคยชนนะครับผม นะครับ รถสภาพสวยไม่มีการบรรทุกหนักนะครับ นะครับ รถบ้านใช้งานนะครับมือเดียวนะครับ นะครับผม สวยครับ มันจะมีตำหนิหน่อยตัวนี้มีลักยิ้มแค่จุดเดียวนะครับ นะครับ แผงประตูสวยครับเส้นสายเดิมครับ นะครับแถบนี้นะครับ อาจจะมีเสียงดังรบกวนนะครับตอนนี้ขอเป็นแบบธรรมชาติเลยนะครับถ่ายแบบเรียวๆนะครับไม่ต้องมีการตัดต่อนะครับส่วนรายละเอียดราคาเบอร์โทรเนี่ยนะครับผมบอกอยู่นะครับแต่ว่าข้อมูลอีกทีเนี่ย ดูด้านล่างคลิปนี้นะครับใต้คลิปเนี่ยนะครับผมมันจะมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับแอดไลน์ผมไม่ได้เลยนะครับกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูรีวิวรถกันต่อคุณผู้ชม ครับ แผงประตูนะครับ นะครับเส้นสายเดิมครับ กระจกออโต้นะครับสีบานนะครับ เอ้ยไม่ใช่คุณผู้ชมกระจกออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับแต่คนอื่นเนี่ยจะได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับผม นะครับ สติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับทุกอย่างอยู่ครบนะครับเบาะลมยางนะครับ นะครับผม นะครับ เบาะสวยครับปรับไฟฟ้าครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันคุณผู้ชมตัวนี้มีการเปิดไฟด้านหลังให้ด้วยคืออะไรวะ อ๋อ มันจะมีไฟด้านล่างนะครับ นะครับ มันจะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ เวลาเรายกของอะไรพวกนี้เนี่ยมันมืดนะครับ ตัวนี้จะมีไฟเปิดสว่างให้ด้วยนะครับผม ในส่วนนี้จะเป็นการปรับไฟหน้านะครับ สามารถเป็นปรับเป็นแบบออโต้ได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับความสว่างนะครับผม นะครับ ปรับได้หลายแบบเลยนะครับ ในเรื่องของตัวไฟหน้านะครับ เปิดฝากระโปรงด้านหน้ารถนะครับผม มาดูภายในกัน พวงมาลัยนะครับ มีแอร์แบ็กให้นะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นสามารถพูดคุยกับ Siri ได้บลูทูธได้นะครับ สามารถเล่นเนวิแผนที่นะครับ บอกเป็นแบบ อ่าสองมิติสามมิตินะครับ ตัวนี้มีมาให้นะครับผม นะครับ ระบบ Cruise Control นะครับ ตัวนี้มีมานะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันคุณผู้ชม ตัวนี้ได้เป็นปุ่ม Push Start นะครับ เหยียบเบรกสตาร์ทกันคุณผู้ชม นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปลอง diff lock ลองขับนิดหนึ่งด้วยนะครับ ผมว่าการ change เกียร์อะไรมันดียังไงนะครับ หน้าจอ เห็นไหม การเลื่อนผมชอบเลื่อนมากอย่างนี้มากเลยนะครับ มันดูเลื่อนแบบง่ายเลยเหมือนเล่น Android เวลาซูมออกซูมเข้านะครับ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ผมมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะ คือมันช้านะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้นนะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับทำให้มันเกิดความคุ้นชินนะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องแล้วก็มาลองขับนะครับ สรุปราคาอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับ Ford ตัวนี้นะครับ โอเค บอกเลยว่าราคาพิเศษให้คุณผู้ชมแน่นอน มาดูเสียง อ่า มาดูห้องเครื่องก่อนนะค่อยมาฟังเสียง สักครู่นะคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดูผมแข็งแรงนะครับ โอ้โห โคตรสุดครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นแบบโช้คนะครับผมมีโช้คให้ไม่มีแบบว่าเป็นที่ค้ำฝากระโปรงอะไรพวกนี้นะนะครับ ไม่ต้องแบบคอยเก็บอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ผมยุ่งยากนะครับ นะครับคันนี้ถือว่าดีอย่างหนึ่งนะครับ ผม เดี๋ยวไปดูน็อตยึดฝากระโปรงหน่อยคุณผู้ชม น็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับนะครับน็อตยึดด้านในอีกทีนึงนะครับ เป็นตัวต้อนรับนะครับ ไม่ขยับเส้นสายเดิมครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับนะครับนะครับ ดูโลโก้ Ford นะครับ ตัวอักษรทุกอย่างอยู่ครบรอยเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีเคาะนะครับ ผมคันนี้นะครับนะครับ ดูพวกหม้อพักน้ำนะครับนะครับ ทุกอย่างได้เดิมนะครับ อ่ากล้องไม่โฟกัสเลยนะครับ บางจุดกล้องไม่โฟกัสขออภัยด้วยนะครับ สามารถดูขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ได้ถ่ายภาพนิ่งไว้อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นพวก เอ บี เอส นะครับนะครับนะครับ ไม่มีซึมไม่มีควันออกนะครับนะครับนะครับ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันคุณผู้ชมเอออยู่ลึกแท้เนี่ยมาฟังเสียงเครื่องกันครับ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Ford นะครับ Ranger นะครับ เป็นตัว Wildtrak สองจุดศูนย์ สี่คูณสอง นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ มีดิฟล็อกให้นะครับผม ออโต้สิบ speed นะครับ นะครับ มาดูว่าปี สองพันสิบเก้า เนี่ย เกียร์ที่พัฒนาแล้วมันเป็นยังไงนะครับ นะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาลองขับกันนะครับ มาสรุปราคาด้วยเลยนะครับ ดูการถอยหลังก็มอง นี่ก็มองหลังนะครับ เวลาถอย ตัวนี้มีมาให้นะครับ พวงมาลัยลื่นมากนะครับ นะครับ โอเคคุณผู้ชม ดูครับ โอ้โห พวงมาลัย มันดูเป็นแบบ smooth นะครับ ดูไหลลื่นนะครับ อ่า คุณผู้ชมดูนะ ดูนะ นะครับ การขับขี่ทุกอย่างนะครับ ขับโอเคนะครับ ราคาเนี่ย คันนี้ขอตั้งไว้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ราคานะครับอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ใครท่านไหนสนใจนะครับ คันนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับผมนะครับ ตามรายงานก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับ ใครสนใจโทรสอบถามผมมาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ นะครับ เตรียมจดนะคุณผู้ชมนะนะครับ เบอร์โทรนะครับผม ศูนย์เก้าสี่ สองเจ็ดสี่ สองสองสามสาม นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าสี่ สองเจ็ดสี่ สองสองสามสาม นะครับผม นะครับ ใครสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับผม นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เฟิร์บ